ชุมชนคงวัดเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะคะ ที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวด้วยการสอนทำไม้กวาดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ที่นี่นะคะเขายังรวมตัวกันด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลนำไม้กวาดที่ทำเสร็จแล้วไปถวายวัดด้วยค่ะ สองปีก่อนหน้านี้ชาวบ้านตำบลหมากแข้งมีผู้ป่วยอัลไซเมอร์สูงเป็นอันดับต้นของจังหวัดด้วยเหตุที่มีผู้สูงอายุมากส่วนใหญ่อยู่กับบ้านเฉยๆหล่อลูกหลานมาดูแลโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมจึงร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดให้มีโครงการตรวจสุขภาพฟรีประจำปีทุกปีและผลักดันให้มีอาชีพเสริมให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างโดยฝึกทำไม้กวาดเพื่อให้เกิดสมาธิจนจำนวนผู้ป่วยโรคนี้ลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คนส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่ ไม่ได้ทำงาน นะครับก็จะมาทำงานคนที่มีอายุก็จะเป็นคนสอนนะครับสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็ดึงเอาคนที่ที่เป็นเด็กๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็เหมือนกับมีการอบรมสั่งสอนกันไปเอง
การทำไม้กวาดนั้นต้องใช้ความละเอียดและปราณีตนะคะแถมยังมีการสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้นด้วยเสียงเพลงทำให้คุณลุงคุณป้ามีชีวิตชีวาขึ้นมาค่ะ